สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Patsinaw Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะนาวก็จะมาทำ ห้า วิธีนะคะทำยังไงให้ผิวเนียนผิวสวยนะคะ เนื่องจากนะคะมีคน ดี เอ็ม เข้ามาใน IG นะคะ แล้วก็มีคนถามเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ ว่าทำไงให้ผิวดูแบบสม่ำเสมอทำไงให้ผิวดูเนียนนะคะ ก็คือเราก็อาจจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญมากนะคะ แต่ว่านาวก็จะมาแชร์เคล็ดลับของตัวเองนะคะ ว่าทำยังไงให้ผิวดีนะคะ ก็คือบอกกันเลยว่าผิวดีเนี่ยไม่ได้หมายถึงผิวขาวนะคะ ทุกคนหมายถึงผิวที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ไม่แห้งไม่แตกนะคะ ทุกคนก็มาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าขั้นตอนมีอะไรบ้างค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะนั่นก็คือการดื่มน้ำนั่นเองค่ะทุกคนคืออันเนี้ยเป็นอะไรที่ทำยากมากนะคะสำหรับนาวเพราะว่านาวเนี่ยไม่ชอบดื่มน้ำเลย ถ้าจะดื่มก็จะดื่มเป็นน้ำแบบน้ำหวาน น้ำเย็นน้ำแบบน้ำอะไรที่มันแบบ หวานหวานชานมชานมไข่มุกอะไรอย่างเงี้ยทุกคน อันนี้นะคะนาวก็แก้ด้วยการเอาขวดน้ำนะคะ มาตั้งไว้ในห้องเลยนะคะ ทุกคนตื่นตอนเช้าก็ลุกขึ้นมาก็ต้องกินก่อนนะคะ จะกินน้อยกินมากก็กินไว้ก่อนนะคะ ทุกคนแล้วก็คือเราตั้ง limit ตัวเองว่าในหนึ่งวันเราต้องกินน้ำแบบหนึ่งขวดขวดประมาณไซส์เนี้ยทุกคนเนี่ยเห็นไหมมีเศษอยู่ หกร้อยมิลลิลิตรนะคะ ก็คือต้องกินขวดเนี้ยหมดขวดหนึ่ง จะเกินก็ได้แต่ว่าห้ามขาดนะคะ ทุกคนก็บังคับตัวเองไว้นะคะ คือน้ำมาช่วยจริงๆทุกคน คือปกตินะเป็นคนที่ผิวแห้งมากนะคะ แล้วก็ไม่กินน้ำเลย แต่ว่าพอมีช่วงหนึ่งเนี่ยเห็นเพื่อนกินน้ำนะคะ แบบกินน้ำขวดใหญ่ๆอะทุกคนนะก็เลยรู้สึกก็แบบเฮ้ยหรือว่าเราควรจะหันมากินน้ำบ้าง พอพอได้เริ่มกินน้ำจริงๆ มันรู้สึกว่าเออร่างกายต้องการน้ำจริงๆ เพราะว่าเราหิวน้ำจริงๆอะทุกคนไม่ได้หิวแบบชานมไม่ได้หิวอะไรแต่เราหิวน้ำที่เป็นน้ำเปล่านะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเราน่าจะหันมากินนะคะ มันมันช่วยภายในอะทุกคนเข้าใจไหมมันก็ต้องบำรุงที่ภายในก่อนเนาะขั้นตอนที่สองนะคะที่ทำบ่อยมากๆนะคะ ทุกคนก็คือการสครับผิวนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะนาวก็มี item ที่นาวใช้นะคะ มาแนะนำด้วยนะคะ นี่นะคะนาวใช้สองตัวนี้เลยนะคะ ทุกคนในการสครับผิวเนาะ ก็คือส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นสบู่ก้อนแบบนี้นะคะ ทุกคนแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นสบู่สครับนะคะ ทุกคนก็จะใช้เป็นของแบรนด์นี้นะ แต่ คือเอาจริงๆนะสครับกาแฟเป็นอะไรที่นาวใช้มาแบบตลอดเลยนะคะ ตั้งแต่เด็กเลยนะคะ ก็คือแม่จะซื้อให้ใช้ตลอดนะคะสครับกาแฟเนาะแต่ว่าก็มีสครับแบบเนี้ย มีสครับแบบที่มันเป็นกระปุกเลยนะคะ ไม่ต้องเอาแบบมานั่งถูแล้วก็สามารถจกแล้วก็ถูได้เลยนะคะ ทุกคน อันนี้สำหรับใครที่แบบว่าชอบสครับอะนาแนะนำเป็นซื้อแบบนี้ก็ดีนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันก็สะดวกดีนะคะ ในการแบบเปิดแล้วก็จกได้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็อันนี้เราใช้เป็นของสปาบ้านทุ่งเนาะก็คือปกติเราใช้หลายยี่ห้อเลยแหละ แต่ว่าคือก็ใช้สลับสับวนๆกันไป เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอันไหนมันเหมาะกับเราจริง ๆนะคะ ทุกคนก็ลองลองใช้ไปนะคะ เรื่อยๆ แต่ว่ารู้สึกว่าอันเนี้ยก็คือค่อนข้างดีเลยนะคะ ทุกคนตัวนี้นะ ขั้นที่สามเลยนะคะก็คือการบำรุงผิวก่อนออกจากบ้านนะคะ ก็คือครีมกันแดดนั่นเองนะคะทุกคนคือครีมกันแดดเนี่ยนาวละเลยบ่อยมากนะคะเพราะว่าเป็นคนไม่ชอบทาครีมแล้วพอเราไม่ชอบทาครีมเนี่ยการทากันแดดจะเป็นเรื่องที่ยากมากนะคะเพราะกันแดดอะค่อนข้างเหนอะแล้วนาวไม่ชอบเลยเพราะว่ามันจะเหม็นนะคะทุกคนคือปกติเราชินกับการที่แบบว่าว่ายน้ำถึงจะทากันแดดนะคะแล้วว่ายน้ำที่ทากันแดดมันคือมันแบบมันเหม็นอะทุกคนไม่ชอบเลยนะคะเราก็รู้สึกว่าแบบเออทำไมต้องทาด้วยอะเออผิวเราก็ต้องแข็งแรงอยู่แล้วป่ะคือแบบดำก็ดำไปช่างมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนแต่ประเด็นมันไม่อยู่ที่ความดำนะคะมันอยู่ที่แห้งเสียนะคะทุกคนก็คือเหมือนแบบผิวเรามันแบบ พอมันแบบไม่แข็งแรงอะโดนแสงพวก ยู วี ยูวง ยู วี นะคะก็นั่นแหละทำให้ผิวแบบระเบิดเปิดเปิงไปเลยนะคะทุกคนก็เลยหันมาทากันแดดนะคะแล้วเราก็ใช้ตัวไหนของกันแดดของอันนี้เลยนะคะทุกคน บี โอ ดี ยู วี เนาะตัวนี้นะคะก็ดีมากนะคะทุกคนก็คือมีคนแบบว่ารีวิวกันเยอะมากนะคะแล้วก็ไปใช้แล้วก็เออรู้สึกว่ามันมันดีจริงๆทุกคนคือแบบเนื้อมันบางเบามากๆแล้วซึมเร็วมากนะคะทุกคนต้องไปตาม Watsons มีนะคะทุกคนนะ search Watsons แล้วก็อย่างที่สี่นะคะคือการทาโลชั่นบำรุงผิวก่อนนอนนะคะ ซึ่งนางนะคะก็จะมีโลชั่นบำรุงผิวนะคะที่แตกต่างกันไปนะคะในแต่ละวันเนาะเพราะเราไม่รู้นะคะว่าวันนั้นเนี่ยเราไปทำอะไรมานะคะอย่างเช่นถ้าวันไหนเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบเราออกแดดแรงๆนะคะแล้วก็คิดว่าเราจะต้องบำรุงผิวให้แบบว่า รู้สึกว่าเออแข็งแรงมากขึ้นนะคะเราจะใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะทุกคนตัวนี้มันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ moisturizer gel moisturizer gel moisturize moisturizer moisture gel moisture gel นะคะ moisture gel ก็คือ เจลเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวนั่นแหละทุกคนแต่อันเนี้ยมันจะเป็นสูตรอ่า tomato X กับสตรอเบอรี่นะคะทุกคนซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่า tomato มันช่วยเรื่องแบบกระจ่างใสนะคะอมชมพูอะไรแบบนี้นะคะทุกคนแต่ว่ามันมีสตรอเบอรี่ด้วยนะคะแล้วซึ่งข้างหลังเนี่ยมันเขียนไว้ว่าอะไรนะช่วยปกป้องผิวจากรังสี ยู วี ได้บรรเทาอาการแสบร้อนจากการโดนแดดนะคะก็คือถ้าปกติถ้าไปว่ายน้ำเสร็จนะก็จะพกตัวนี้ไปด้วยนะคะทุกคนก็ไปทาหลังจากนั้นหรือว่าเราก็เอามาทาตอนกลางคืนก่อนนอนด้วยนะคะแล้วก็วันไหนนะคะที่รู้สึกว่าผิวแห้งมากๆนะคะเราก็จะใช้เป็นอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวนี้นะคะเป็นเจลว่านหางเนาะอันเนี้ยคือใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะทุกคนแต่ว่านางก็ชอบใช้ยี่ห้อนี้เพราะว่ามันใช้ได้นานมากนะคะกระปุกใหญ่แล้วมันลดบ่อยมากทุกคนแล้วแบบดีจริงนะคะทุกคนอันนี้ต้องไปตามเนาะอันนี้เขาบอกว่ามันทาได้ทั้งทั้งตัวเลยนะคะทุกคนก็ คุ้มมากนะคะคือนาวใช้ไปเนี่ยเราใช้ไปนานแล้วแต่ว่ามันยังแค่เนี้ยมันยังมันยังมันยังแบบเหลือขนาดเนี้ยทุกคนโคตรคุ้มอะ แล้วก็วันไหนนะคะที่รู้สึกว่าแบบขี้เกียจนะคะ ไม่อยากทารู้สึกว่าแบบเรานอนนอกบ้านนะคะแบบเหนอะหนะไม่อยากแบบโบกเต็มที่เหมือนอยู่ในบ้านหรือว่าแบบวันนี้แบบขี้เกียจนะคะ <laughs> ก็จะใช้เป็นน้ำตบแทนนะคะทุกคนตัวนี้ก็คือเราก็งงว่าเอ้ยโลชั่นแบบโลชั่นทาผิวมันมันสามารถทำเป็นน้ำตบได้ตบๆอย่างเงี้ยมันจะแบบให้ความชุ่มชื้นขนาดนั้นหรอ แต่พอลองซื้อมาใช้นะคะ ทุกคนคือกลิ่นซีต้าเขาจะหอมอยู่แล้วใช่ปะแล้วคือแบบว่าทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะ อุ้ยไหลไหลไหล <laughs> นี่นะคะทุกคนพอทาไปอ่ะ นี่นะคะทุกคนหอมมาก แล้วเนี่ยทุกคนทาปุ๊บปั๊บก็คือแบบว่าแห้งแห้งเลยทุกคนแบบไม่เหนอะหนะเลยเหมาะกับคนที่แบบว่าขี้รำคาญความเหนอะหนะแบบเรามากนะคะ นี่นะคะ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้ หอมมากอะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นตัวที่ทาก่อนนอนแบบเกือบทุกรอบอะทุกคน เพราะว่าแบบไอตัวพวกนี้เราก็ขี้เกียจทาใช่ปะอะไรอย่างนี้ และตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ใช้เองขายเองนะคะ มีรีวิวแน่นอนนะคะ ทุกคนเนี่ยดูความผิวนะคะ ก็คือมีคนทักว่าขาวขึ้นนะคะสำหรับใครที่อยากขาวเนาะก็แนะนำตัวนี้มากๆเลยนะคะ ทุกคนคือน้องอ่ะจะเป็นเนื้อแบบเนี้ย คือคนถามว่าทำไมเนื้อไม่หนืดนะคะ เหมือนอีกตัวหนึ่งที่คนละแบรนด์อะเนาะเราก็เลยแบบว่าบอกไปว่าเออนี่ตัวนี้มันเป็นเซรั่มนะ คือเรารู้สึกว่าดีอย่างหนึ่งตรงที่ซึมไวมากๆ แล้วคือเนื้อเขาจะเป็นกากเพชรด้วยนะคะ ทุกคนเนี่ย เห็นความแบบมุกๆไหมนั่นแหละพอทาไปแล้วผิวจะดู glow มาก แล้วคือแห้งไวซึมเร็วนะคะ ทุกคนก็เหมาะกับคนที่แบบว่าไม่ชอบอะไรที่มันเหนอะหนะเนาะอย่างสุดท้ายเลยนะคะ นั่นก็คืออุณหภูมิของน้ำที่เราอาบนั่นเองค่ะ ทุกคน ทุกคนอาจจะคิดว่ามันไม่สำคัญนะคะ ทุกคนก็คือแบบว่าน้ำเป็นคนที่ชอบอาบน้ำอุ่นมากเลยนะคะ แล้วแม่ก็บอกว่าเนี่ยอาบน้ำอุ่นแล้วผิวแห้งนะ เราก็เลยไปสังเกตตัวเองว่า เอ้ย หรือว่าจริง เพราะเราเป็นคนผิวแห้งอยู่แล้ว แล้วเราก็ชอบอาบน้ำอุ่นอ่ะ มันก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย พอเราเริ่มกลับมาอาบน้ำเย็นนะคะ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริง ทุกคนคือเหมือนไม่รู้ว่าน้ำอุ่นกับน้ำเย็นมันมีอะไรที่แตกต่างกันนะคะ ทุกคน แต่ว่าเห็นได้ชัดมากก็คืออาบน้ำอุ่นนะมันทำให้ผิวแห้งจริงๆ คือหลังอาบน้ำเสร็จอะทุกคน ทุกคนจะเห็นเลยนะคะ ว่าผิวอะแบบรู้สึกแห้งจริงๆแบบแห้งแบบรู้สึกแห้งเลยอะแต่พออาบน้ำเย็นแล้วมันรู้สึกสดชื่นมันเหมือนเหลือแบบว่าความแบบเขาเรียกว่าอะไรความชุ่มชื้นไว้ไว้ที่ผิวด้วยอะทุกคนแล้วแบบดีมาก จากนั้นนะคะก็เลยลองปรับนิสัยตัวเองนะคะ โดยการที่ถ้าจะอาบน้ำอุ่นนะคะ ก่อนที่เราจะแบบว่าอาบน้ำเสร็จนะคะ ต้องเอาตัวแบบถูๆลงน้ำเย็นสักเล็กน้อยนะคะ ก็คือเราเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่ชอบอาบน้ำเย็นเพราะว่าหนาวนะคะ ทุกคนในใจก็รู้สึกว่าแบบถึงจะร้อนถึงจะแบบอากาศจะร้อนจะเย็นเพียงไหนนะคะเราก็ต้องอาบน้ำอุ่นนะคะ เพราะว่าเข้าไปในห้องน้ำมันก็เย็นอยู่ดีเนาะทุกคน เราก็เลยไม่ชอบเลยนะคะ ในการที่จะอาบน้ำเย็นนะคะ ก็คือแอนตี้มาก ก็คือแบบเวลาไปบ้านคนอื่นนะคะ ที่ไม่มีน้ำอุ่นเราก็จะแบบ ตักอาบตักอาบอย่างเงี้ยค่อยๆตักอาบเพราะมันเย็นทุกคน แต่ว่าพอลองเปลี่ยนมาอาบน้ำเย็นนะคะ ก็คืออธิบายก่อนนะคะ คือเราจะสระผมด้วยน้ำอุ่นเหมือนกันนะคะ แล้วก็อาบน้ำด้วยน้ำอุ่นเหมือนกันนะคะ แล้วพอเราล้างอะไรเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเปิดน้ำเย็นนะคะ แล้วก็ล้างอีกรอบหนึ่งนะคะ ล้างตั้งแต่หัวจรดเท้าไปเลยนะคะ ทุกคน จากนั้นนะคะเราก็ค่อยเช็ดตัวนะคะ ทุกคนก็คือน้ำเย็นจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราจะอาบนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคน วันนี้นะคะเราก็มาแชร์ทริคดีๆนะคะ คลิปนี้ก็ no sponsor อีกแล้วนะคะ เพราะสปอนเซอร์ไม่เข้าสักทีนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะดูคลิปอะไรอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลยนะคะ ทุกคนเราก็จะมาไล่อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ แล้วก็ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขอโทษจริงๆนะคะ ก็คือนาวไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้นะคะ แต่เป็นเพียงคนที่แบบว่ามีประสบการณ์อยากจะมาแชร์ต่อนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ